สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบเกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการสร้างบ้านในอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเจาะเข้าไปดูนะใต้ถุนบ้าน หรือใต้ถุนระเบียงบ้านนะ เป็นการสร้างระเบียงออกไปนอกบ้าน ไปดูว่าเขาตั้งเสายังไง เหมือนกับบ้านเราไหม เขาวางรอดยังไงนะครับ ก่อนที่จะปูพื้น อย่างบ้านเราเนี่ยถ้าสมมุติจะสร้างระเบียงออกไปก็ตั้งเสาออกไปนะครับ ห่างกัน กี่วาก็ว่ากันไปแล้วแต่ แต่ที่โน่นมันจะมีความแตกต่างนะ มีการบากหัวเสาไหมนะ แล้วก็จะวางคานยังไง วางไม้รอดยังไง แล้วปูพื้นยังไงนะครับ มาไปดูกันนะครับ ต่อไปดูการวางไม้นะฮะ เห็นไหมฮะ สังเกตดูเลย ก็จะมีเหล็กสำเร็จรูปมารองรับเห็นไหมฮะ ขันน็อต ขันตะปูควงนะรองรับหัวไม้ ไม่มีการบากไม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเหล็กสำเร็จรูปเห็นไหมฮะ ดูอีกครั้งหนึ่ง เป็นเหล็กสำเร็จรูปมาประกบ แล้วก็รับหัวไม้เอาไว้นะครับ เห็นไหมฮะดูกันชัดๆนะครับ ก็จะมีการเข้าไม้กันแบบนี้นะครับ มีเหล็กสำเร็จรูปมาประกบนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งเอากันชัดๆ นี่เป็นเหล็กสำเร็จรูปที่ขายตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ต่อมาดูหัวเสา หัวเสาก็จะวางเสาทีเป็นตารางเมตรเลยนะเห็นไหมทำเป็นตารางวาง แล้วก็จะไม่มีการบากหัวเสานะ สังเกตด้วยดี ใช้น็อตอย่างเดียวเลยนะฮะ ใช้น็อตสองตัวเห็นไหมครับ ใช้น็อตสองตัว เห็นไหมฮะใช้น็อตใช้น็อตใช้น็อต ไม่มีการบากเสาเลยทั้งสิ้นเห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับ ชอบใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผม เห็นไหมฮะสังเกตหัวเสาไม่มีการบากหัวเสาทั้งสิ้น ร้อยเหล็กร้อยน็อตอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ใช้เสาที่ถี่ยิบเป็นตารางเมตรเลยเห็นไหมฮะ มันถึงได้แข็งแรงไม่โยกนะครับ เสาก็วางไว้บนพื้นธรรมดา เพราะว่าพื้นเป็นดินที่นี่มันแข็งนะครับ